สวัสดีครับวันนี้ครับอีจอยครับ มาผมมาพอกันแล้วอีจอยกำลังสิคลอดลูกครับผมกำลังเบง ครับ กำลังเบงครับ ฮะ มามาถือกล่องกับพ่อนะลูก ครับ กำลังออก มาถือกล่องกับพ่อนะ พอเสียน้ำมาหนมัน ถ่ายไปทางหลังถ่ายไปทางหลังมัน อย่าไปยืนตากแดดมาลูกอยู่ห่ม ถ่ายอยู่ห่มคุณห่มยับนี่ ยับพลังไป ครับครับกินน้ำลูกนะ น้ำ
น้ำไม่อย่างอะมันแตกแล้วอะ มันสีคอจริงๆเหรอ ถุงเหี่ยวมัน พอมาถือแล้ว โอ้ย โอ้ย ห้องเพียงปากคืออย่างอะ
ถุงเยี่ยว
ถุงเหี่ยว
กำลังสิครับถุงเยี่ยวกำลังแตก <coughs> ตีมาเขาห่ม
มันก็เป็นสีแดงตามๆอันนั้นมันนะ
เลือด อีจอยครับกำลังออกลูก
เป็นอย่างคือชน
เออมันก็เก็บท้องมันก็งุดหงิด ให้ออก อย่างปลอดภัยเด้อเป็นตัวแม่ตัวผู้ก็เลี้ยงเบิดละ
มันคือวนนะ
เดี๋ยวก็นอนลงหาหมองนิ่มๆนอนลง
ให้ลูกมันให้ให้ลูกมันนิ่มๆมาล่ะ เอ้ยให้ลูกมันอ่ะมันคือว่านอนหมู
เออ กำลังเบ่งมันเจ็บท้อง ควายกำลังเจ็บท้องกำลังเบ่งครับ ควายท้องแรกครับผม
อืด อืด ขอส่งให้หนูดูเลยนะ อยากเก็บไว้อยากได้ มันคือเงียวหลายแท้
อืมก็ต้องเหี่ยวออก เจ็บท้อง
ขาวๆมันคืออย่างอะ
ถุงเหี่ยวน้องถุงอิหยังก็เอิ้นถุงน้ำคำมันบ่
น้ำคำแตกแล้ว
อืม ตอนนู้นสิออกก็น้ำคำก็แตกจังซี่ล่ะคือจังคน
อืม มันทำยังไง
อืม
มันให้กำลังใจอาย
ให้กำลังใจอ่ะ คุณอินูดีครับ
กำลังใจ
ให้กำลังใจอ้าย
สงสารหนูสงสารอ่ะ
อืม อ่ะเบงอีลาเบงเบง
อูด อูด เป็น อุ้ยดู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  มาตอนหนูเป็นขี่เลย
ท้องแรกก็จะออกยากจักหน่อยล่ะครับ
น้ำคำมันขึ้นหลายเลย
เอาออกมาแล้วออกมาแล้ว ถุงคำน้ำคำออกมาแล้ว
น้ำคำมันก็ออกมาหลายเฉพาะ
อืม เดี๋ยวจะออกง่ายก็นะครับท้องแรก เอาใจซอยเอาสู้ๆจ้อย
ไม่กินยังอ่ะ
มันดมบางเงี้ยอันน้ำคำมัน
มันกินนะ มันเลีย
เขาบอกเนี่ยว่าบูนั่งนี่ อยู่รถหนารถสลิงไหม
โอ้ยลืม
มีแรงเอามันนอนหนีวะมันแรง เอาไฟมัด
ฮะ
ของมัน พอมากางเต็นท์นอนผีวะ เผากล้วยหน่อย
เต็นท์นอนที่เนี่ยนะ
อืม
ไหนเต็นท์เฮา
เต็นท์อยู่ในห้องอะเด้นะกลัว เอาไปนอนน้ำเดี๋ยวมันมานอนมันนั่น มาเฟียอีจอย
อย่าอย่าให้มันชนนะ
มันดมมันสิดอก
ยอมเหรอ แล้วตอนนั้นมันคือเบียดหนู แบงใจแบง
เดี๋ยวก็ออก
ออกแล้วออกแล้ว น้ำความมันคือหลายแท้
เริ่มออกมาแล้วครับผม นะ ขาเริ่มออกมาแล้ว ออกมาปลอดภัยเด้อสู้ๆจอย แม่นั่งทรนอกธรณี อีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าปะใหญ่แม่ใหญ่
เล็บมันมองเนี่ยล่ะ
ปกป้อง ควายลูกหลานเด้อให้ออกมาปลอดภัยเด้อครับเด้อ
เล็บมองเนี่ยที่แกะออกมาจากควายแล้วครับ
อืม แต่สมัยน้อยๆ ควายออกมาพักกันแย่งกันครับ พ่อกับเอื้อยกับป้าดาว กับผู้แย่งเอาตีนไปจี
แย่ ปาด
นั่นเล็บอ่อนๆมันขาวๆนะ เล็บอ่อนๆมัน
มันแซ่บเหรอไปจี้มัน
อืมจีห้อยเกลือแซ่บๆมัน
มันกินมองไหนอะมันกินเล็บเข้าไปเลยเหรอ หรือว่า
มันก็แจออกเลย
เรากินเล็บกรอบๆเลยไหม
อืมบ่มันอ่อนเลยลูกก็ยังหนังอ่อนเนี่ยก็ยังกระดูกอ่อนเนี่ยนะ
แต่ตอนนี้สมัยนี้มันเด็ดปะ
เสมอบ่มีคนกินบ่นิยมกินบ่หรือจังไดหรือก็เจ้าปล่อยเลย
เขาปล่อยเลยล่ะ ก็กินดีกว่าด่าใครไม่แย่
อ่าเบ้งลูกเบ้งขานะออกมาแล้วครับเห็นสองขาแล้วครับ
ตอนนั้นน่ะพ่อแยงได้จากอัน
กับมีสี่ตีนกับได้คนละสองอันสองกีบคนละคู่
นี่สี่ตีน แย่งกันจากคน
ก็สองคน
อ่ะ แย่งกันสองคนนี่นะ
อืม
แย่งกับปลาดาวเหรอ
จ้ะ
เอาที่เหลือมากินเหรอ
ก็อยู่ส่วนสองคนเนาะก็แยกกันสองคนก็มาจี แต่ <coughs> สมัยก่อนล่ะพวกพวกก็จำมาได้กัน
แต่คันอยู่หลายคนแย่งกันหมดเลย
อืมก็แย่งก็จะว่ามันแสบ
แล้วมันก็แซ่บ
หาเบงลูกเบงเบงสู้สู้จอยสู้จอย
ตัว
นี่ ปิงดอกเด็กดอกเด็กนี่ทอง
ไหน ตีมาเนี่ยล่ะกึดตึกกึดตึกกึด ปะตีมาเนี่ยล่ะ
มันจะออกได้บ่เลยมันก็ตัวหน่อยจะจอยโอ้ย มันครับอีหนูดีให้กำลังใจญี่ปุ่นครับ
มันบ่มองอ้ายมันเลยอ่ะ
อืม
อ้ายมันอยากอายเหรอ
ย่านมันมาวนก็เล่นถูกไว้เอาเอาเบงอีกลูกเบงเบง
เฮงลูกเฮงเฮง เฮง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  เบงเบง
เอา เบงออกมา
ดูได้แล้วค่ะ
คอยออกมาทีละนิดทีละนิด ได้ย่างดูลูก อ่ะเบงเบง
มันสิย่างไปใส่ กินหญ้า
มันปวดท้องมันก็ย่างลูกเจ็บมันคนมันเจ็บมันปวดก็ยังผู้หญิง อันก็ยังคนคลอดลูกกันว่าล่านมันปวดมันก็ต้องบ่เป็นตาอยู่ก็ฮ้องจังซี้นะ
แต่มันไม่เดินนะ อ๋ออันนี้ห้องไม่ได้มันก็เลยต้องเดิน
อืมก็ลองเดินก็ต้องหาวิธีเอาออกเบ่งออก
แต่มันแดดได้มั้ง
อืมมันก็ กินยากบเกลื่อนไปนำแน่
ให้ลูกมันกินน้ำ
อืม
จะเสร็จหรอ
อ่าเบ่งลูกเบ่งเบ่ง
มันสิคอนมังแดดเนี่ยล่ะ
ออกมา ออกมาประมาณคืบนึงนะครับขาออกมาแล้ว บอก ต้อง อย่าบอกไก่มันครับ หัวออกมายัง อิง หัวโผล่ยัง อย่าไปไกลมันอย่าไปไกลมันอย่าติง หัวดังมาแล้ว
ไหนดัง
มันได้ดังแล้วนะดังลูกมันนะ เห็นดังแล้วครับ
เนี่ยเหรอ
เอาเบ้งลูกละเบ้ง อย่าไปไกลพี่
หนูไม่ได้ไกล
ออกมาแล้วครับ ออกมาเอาสู้สู้ลูกละเบ้ง
ตักขึ้น ฮัลโหล
เอาเบ้งเบ้งเบ้ง ต้องหันยืนออกไว้ครับนอนสงสัยเมื่อย
ออกมาไป
เอาเบ้งลาเบ้ง
ไปอีก ไปอีก มันจะบอกไปอีก
อืมตอนนี้ตัวเถอะ ค่อยหน่อยติง
ฮะ
ค่อยหน่อยติงวางหันวะ
หนูคิดว่าตีนเหรอ
อืม
มันตีนยังไง
นี่เดี๋ยวดังติงเล็กๆๆเอาออกมาอีลาออกมาอีลาบักลาจะเป็นบักหยัง ออกมาออกมาเร็วเร็ว
ทำไม ดังมันเหมือนหมาเลย <laughs> ใช่ไหม
เอาเบงสู้สู้อืดอืด อืด
ดังมันเหมือน
เอาเบงไปละ เอา ออกมา
เกือกเกือกเกือบเกือบ แม่งพุ่งออกไปเลย พุ่งไปหาอีหลุย
เอาเบ่งลูกเบ่ง
แม่ขาควายออกแล้ว
เอาเบ่งเบ่ง
หนูเป็นคนนะมึงเป็นหมา ทำไมไปไกลแค่มองนั้นไม่ได้อะ
อีอย่าไปกวนมัน คันบอกว่าอย่าไปไกลก็อย่าไกลลูก
ไกลเม็ดเดียว
ภาพสารเนี่ยภาพสารเนี่ย
ฮะ
เอาออกเร็วเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว ยังไม่พาไปนอน
เอาออกเร็วใกล้บิดหัวแล้ว เอาเอาอีหลายไปอีก ออกมาแล้วออกหัวแล้วหัวออกมาแล้ว
มันขึ้นเป็น
เอาเบ่งอีกลูกเบ่งอีกเบ่งอีก
มันก็เป็นมันเสีย ควายมันออกลูกแล้วเสียเหรอ
เอาเอาจักยกลูกละ เนี่ยหัวมาแล้ว หัวน้อยๆมาแล้ว อย่าไปไกลมันได้ลูกขามันออกดอก
ทำไม
ออกมาแล้วออกมาแล้วครับ มาแล้ว
มันจะหัวลูกมันเหรอ
คอมาแล้วเออมันห่วงลูกมัน ออกมาแล้ว ออกมาสู้สู้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นะคะนะ
ออกมาแล้ว ตัวเมียตัวผู้ครับ บ้านกาไปไกล อย่ามันห่วงลูก
ยายมันออกมาแล้ว
<coughs> ติงอยู่ครับลูกติงอยู่ <coughs>
หัวติ่ง
อืมติงดอกแดกดอกแดกอยู่สิเป็นตัวแม่ตัวผู้เนาะ
อุ้ยหนูตื่นเต้นอุ้ย
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้ออีหลาบักหลาเอ้ย
เมื่อกี้เมื่อเมื่อนี้ไอ้ก้าวกลับ
อืม บักกาว่ามีบุญ บ่มีเห็นเห็นควายหน่อยจัง
ให้ลูกเพชรกลับบ้าง
บ่ ดิอย่าไปน้ำพอเด้ออยู่นี่ล่ะ ครับออกมาแล้วครับ นี่ เอาอีหลาเบ้งเบ้งเบ้งออกมามันสุด ขึ้นมาเลียลูกกันแล้ว จอย
จอย แบง จอยแบงนะลูกฉัน
ครับเดี๋ยวมันเศร้าแม่กันมันก็จะขึ้นมาเลี้ยลูก
จอย
ตาม ธรรมชาติของสัตว์ครับ
มันก่อน อันนี้ลูกมัน จับมันก่อน แล้วไปล้างมือ
ตัวใหญ่อยู่ครับ
แล้วก็จับหัวมัน นี่จับหัวมัน
อันนี้สิเป็นเหรียญของอย่างก็ เก่าเจริญครับเพราะว่าเอาไปทับของเพิ่นว่าเป็น ลูกของลูกเก่าเจริญครับ อันนี้ก็สิเป็นเหรียญ เพิ่นวางสั่นเด้
ดึงออกมาอีก
อาจจะไปทับพ่ออาจจะเป็นพ่อมันนะครับ
เบ่งมันก็จะออกมานะ
ออกมาแล้วเมื่อตามมาเมาแล้ว
มาแล้วอยากรับลูกฉัน พ่อ พ่อ
ออกมาแล้วออกมาบดขาบดตัวแล้วป่ะนี่
ขามันยังไม่ออกมาเหรอ
ออกมาแล้วออกมาหันมันจะ ออกพ้น เอาลูกขึ้นมาเลี้ยลูกนี่ละ
ทำไมต้องเลียด้วย
มันจะเลี้ยเมือกออกเนาะ
เป็นแม่ภาษาอะไร มันลุกว่า
กำลังสิลุกครับ ก็ได้แกเล็บแกยังออกแล้วว่างันครับ พยายามกำลังสิลุกเป็นตัวแม่ครับผมเด็กควายแม่ เป็นอีหลาน้อย <coughs> ตั้งซื้ออย่างดีเนาะ ได้อีหลาน้อยครับ แกเล็บตีนออกแล้วก็แกบดีไปนะครับเฝ้าย่านแม่มันห่วง ครับกำลังพยายามลุก บุญอีหนูดีเห็นหลานเราหนูดีเอ้ย อีหนูดีได้หลานแล้ว ครับ ได้อีหลานน้อยชอบเจีย ซื้อคำแพงป่ะลูก อีคำแพง
ก็แพงอะ
ซื้อควายไหม
ทำไมอ่ะ
คำแพง
ทำไม
เอาก็ซื้อผู้หญิงไหม
ไม่ มันถึงตอนไหนก็
อ้าวลูกยืนได้แล้วเอายืนนี่ลายืน อีลาหน่อยกำแพง
แต่คำว่ากำบ่ได้
ฮะ
กำบ่ได้ไม่เอา กำแพงเปล่า
กำแพงตัวมวนไหม
เอากำแพงก็ได้
นี่ลากำแพงมาละ อายิ้มใส่กล้องลูก โอ้ยืนไว้อยู่ครับประมาณพอสมงประมาณสามสิบนาทีละ ออกมาหันกระแจะอันนี้บ่ได้พอสมงอยู่ยืนละ ถือว่าแข็งแรงครับ อ่ายืนหนึ่งเที่ยง เอางามๆโชว์ความสวยอีกละ แม่ก็กำลัง คือบ่เลียเนี่ยแต่เก่ามันก็เลียดีอะ หึ
เป็นผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหม
เอา แต่แม่จ้ะ อย่ามาไกลลูกอย่ามาไกล
แล้วทำไมอะไรที่มันหอยอยู่น่ะ
สะดือมัน
แล้วมันต้องตัดไหม
เดี๋ยวมันก็หลุดเอง
หนูยืนด้วยหลังพอนะ
อืม
ดูดีอย่างอ่ะดูดีไปอย่าง
อยู่ดีมัน บ่เคยเห็นควายน้อย อันนี้ก็ห้องแง่ๆล่ะ อันตอนนี้ก็ประมาณ ทับกลุ่มสิบสี่กุมภาครับ คันผมไล่เดาๆแบบเดาบ่ผิดนะครับก็ประมาณ เดือนธันวามกรานะครับ ตัวนี้ น่าจะติดแล้วล่ะครับผม
ไอ้หนู
ได้สามเดือนแล้วนะ
ไอ้หนูดีทองเหรอ
ไอ้นู่ดีก็ประมาณเดือนธันวาเนี่ยลูก
ฮะเดือนธันวา
ธันวามกราเนี่ยนะเพราะว่ามันทำสิบสี่ กุมภาไหม ออกมาแล้วยืนหาเจ้านายกันแลนกินนะวะเนี่ย หยอกก็บัก หยอกก็วิจูดีวะเนี่ย ได้ตัวแม่ครับ คนดก คล้ายๆแม่ อ้าวลม
เอ้าทำไมขามันบิดตั้งสั้นนะ ทำไมทำไมมือมันบิดตั้งสั้นอ่ะ
อืมมันก็ยังอ่อนอยู่ลูก
มันไม่เจ็บเหรอ
ก็เจ็บอยู่ ครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับลูกควายของลูกอีจอย ออกมาเรียบร้อยสมบูรณ์ดีแข็งแรงครับผม ก็สิตั้งชื่อครับ นี่เดือนเมษาเนาะก็สิตั้งชื่อให้เป็น น้องดอกคูณครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อครับ ฝากไว้สำหรับนี้นะครับสวัสดีครับ